ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับอะไรนะจ๊ะน่ารักมากขอบคุณครับนะครับเพลงนี้ก็มอบให้กับทุกท่านนะครับวันนี้เราเอาเพลงของสมัยนี้มาฝากกันด้วยนะครับผมเพลงที่กำลังฮิตเลยนะครับ แม่มาจากนครศรีธรรมราชนะฮะโอ้ย อันนี้มาจากระนองโอ้ย คุณแม่มาไกลมากเลยขอบคุณมากๆครับ เดินทางมาขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขเดินทางกลับไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรากลับมาฟังเพลงลูกทุ่งกันดีกว่าครับ อันนี้ แม่สาวสมุทรปราการแม่สมศรีขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับน่ารักมาก ขอบคุณครับมาฟังเพลงต่อไปเลยครับเพลงนี้บทเพลงลูกทุ่งที่ทุกคนคิดถึงครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไอ้หนุ่มตังเก ร่อนเร่หาปลา ล่องลอยนาวาเห็นน้ำกับฟ้า เป็นเพื่อน ลากอวนจับปลากลางทะเลนอนบนตังเกแรมเดือน ผิวคล้ำดำเปื้อน ขาว ปลา หุ่นก็ไม่งามนุ่มยามเหลือเกินสาวแลก็เหมือ ทุกคืนไม่ทัน มองหน้า จับปลาง่ายเต็มลำจีบแม่คนงามมานตา ผมจนปัญญาสิ้น ดี มีแฟน กับเขาหนึ่งคน หน้า มนเรียนรามคำแหงปีสี่ ขอบคุณครับ คนลูกน้ำเค็มเหมือนกันเคยมีสัมพันธ์หลายปีป่านนี้เขาลืมเราแล้วก็ไม่รู้ เมื่อมองทะเลยิ่งเฝ้า รันจวน เห็นน้องนางนวลโผพินบินหวนคอยคู่ สั่งลมทะเลบอกคนงามจบจากเรียนรามชมตรูกลับมาเป็นครู สอนเด็กบ้าน เรา ขอดูมือขอดูป้ายไฟหน่อยได้ไหมครับที่นี่ สวัสดีคนทางด้านนี้ด้วยนะครับผม คนด้านบนยังอยู่กับเรานะครับผม สวัสดีครับ มีแฟน กับเขา หนึ่งคน หน้ามนเรียนรามคำแหงปีสี่ คนลูกน้ำเค็มเหมือนกันเคยมีสัมพันธ์หลายปีป่านนี้เขาลืมเราแล้วก็ไม่รู้ เมื่อมองทะเลยิ่งเศร้า รันจวนเห็นนกนางวนขอพินบินหวน คอยคู่ สั่งลมทะเล บอกคนงามจบจากเรียนรามชมตรูกลับมาเป็นครู สอนเด็กบ้าน เรา ขอบคุณครับ ไอ้หนุ่มตังเก